สวัสดีครับพบกับนี้ไปเลยครับวันนี้ก็จะมาพาเพื่อนๆมารับกิจกรรม level up นะครับผมจากเลเวล1จนถึงเลเวล50นะครับที่จะทำได้ครับเลเวล52นะครับนี่ ครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูหน้าเว็บไซต์กันนะครับผม ไปครับ เราเข้ามาในเว็บ FIFA Online 4นะครับแล้วก็เลื่อนลงมาหา cursor นะครับ ที่แล้วก็เลื่อนลงมานะครับไปที่ Level Up นะครับนี่นะครับที่มีเอ็มบัปเป้นะครับเป็นโปรโมเตอร์อยู่นะครับแล้วก็เราก็หมุนหน้าจอนะครับ โอเคนะครับตอนนี้เราหมุนหน้าจอแล้วเราก็กด login นะครับใส่อีเมลและ password นะครับเดี๋ยว โอเคนะครับตอนนี้ตรงนี้ก็ได้ทำการ กดเริ่มเล่นไปแล้วนะครับโอเคนะครับนี่เลเวล51แล้วนะครับเดี๋ยวเราก็มันจะมารับของรางวัลกันนะครับ เอาเริ่มจากเลเวล5นะครับเราก็รับไป นี่นะครับเราจะได้2อย่างนะครับการ์ด top prize บวก2ถึงบวก1ถึงบวก5แล้วก็ VIP 1วันนะครับแล้วก็ เลเวล10เราก็รับไปนะครับนี่ เลเวล15ก็รับไปนะครับ เลเวล20ก็รับไปนะครับผม25ก็ได้ชุด ไอคอนไทยแลนด์นะครับ30นะครับก็รับไปนะครับ35รับไปเลยนะครับเป็นการ์ดเช่านะครับผม40นะครับรับไปเลยนะครับผม45ก็รับไปเช่นเคยเดี๋ยวก็เลเวล50รับไปนะครับผมแต่ขอบอกก่อนนะครับนี่เป็นรถเก่านะครับรถใหม่จะได้ของดีกว่านี้นะครับแต่ตรงนี้สมัครไปนานแล้วแล้วก็ไม่ได้เล่นนะครับก็เลยมาเล่นตอนนี้ก็ รับรถเก่าไปก่อนนะครับแต่ถ้า ID ที่สมัครใหม่นะครับจะได้รถใหม่แบบใหม่จะมีกล่องนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราไปเปิดกันครับผม โอเคนะครับหลังจากที่เราไปรับของรางวัลมานะครับนี่ก็จะได้ประมาณนี้นะครับนี่นะครับผม ตั้งแต่เลเวล5นะครับเลเวล10 15 20 25 30นะครับจนถึง45นะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันนะครับเลเวล5เราก็ได้ VIP นะครับแล้วก็การ์ดบวก1ถึงบวก5นะครับก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับเราจะได้ประมาณนี้ นี่นะครับ ชุดแข่งนะครับเลเวล25 30ก็จะเป็นการ์ด top prize นะครับ บวก3ถึงบวก5นะครับเลเวล35ก็จะได้นี่การ์ดเช่านะครับบวก8หรือไอคอนนะครับ แล้วก็ VIP นะครับเลเวล40เราก็จะได้ คูปองลดนะครับกับ VIP 45เราจะได้ บวก3ถึงบวก5 92นะครับ VIP 1วันนะครับแล้วก็เลเวล50นะครับเราก็จะได้บวก5นะครับ90 up นะครับ VTR MG BOE LS นะครับแล้วก็ VIP นะครับแต่ลิฟจะไม่ได้เปิดนะครับเพราะลิฟจะเก็บ VIP ไว้วันต่อวันนะครับก็เสียดายนะครับก็จะมีประมาณนี้ครับก็ของก็ไม่ได้มีอะไรมากก็พอใช้ได้พอเอาไปทำทุนได้ครับขอบคุณที่รับชมนะครับดี คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ